ทำงานครับดีโวสองพันยี่สิบ ส่งงานครับสี่เจ็ดสามสามพัน พี่ส่งงานครับรีโวสองพันยี่สิบ มาแล้วโอเค ครับพี่ อะไรพี่ อีกรอบหนึ่ง โอเค โอเคอะไรพี่ไปเลย อีกรอบหนึ่ง โอเค โอเค พี่ทำงานครับหนึ่งจุดเก้า โอเค ทำงานครับฟอร์สองสองอะไรครับ โอเค เอาเลยส่งงานครับสามพันสองพันยี่สิบสอง โอเค สวัสดีครับรีโวสองจุดแปด โอเค ส่งงานครับหนึ่งจุดเก้าพูดดียาดีแมป โอเค ส่งงานครับสองพันยี่สิบสี่ครับผม ดีแมปใช้งานพูดดียา เอาไปเลย โอเค นะครับรีโวสองจุดแปดโฟวินนะผม ดีครับ ส่งมาครับหนึ่งจุดเก้า เปลี่ยนโบ โอเค อ่าครับติดตั้งกล่องพ่วงครับผมแล้วก็รถบุตร อันนี้หมดสองครับผม นะครับ ราคาหนึ่งเก้า โอเค ส่งงานครับรีโวสองจุดแปด สองพันยี่สิบสี่ปิด ดี พี เอฟ ครับผมยกเลิกระบบ โอเคครับผม ตัด โอเค โอเคครับผม
ครับผม เอาเลยครับพี่ เอาเบิร์นตัดเลยพี่ โอเคครับ
สองครับสี่เจสามโบสามพันดีซี เก็บใช้งาน ไปเลยเบ้ โอเค ส่งมาครับ ยูโรห้า remap เครื่องสามพัน โฟวินตัวท็อปสุดครับผม ปิดระบบ ดี พี เอฟ ด้วยครับผม โอ้ ดี พี เอฟ ไม่ทำงาน cruise control ใช้ได้ปกติครับผม เออรอบไว มันตัดให้ด้วย ไม่ควันนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ อะไรเบ้ เอ้ย เบ้นะครับรีโว โอเค สวัสดีครับ สี่ เอ สาม ยูโรห้า remap ใช้งานนะผมฟอร์วินด้วย เอ สวัสดีครับ ยู สาม เอฟ ห้าห้า หนึ่งเก้าสองพันยี่สิบครับผม ใช้งาน
พูดให้น้อยทำให้มาก ก็ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่
โลโลครับเทอร์โบสามห้าแปดสี่แปด ร้อยเก้าลิตร ติดตั้งแล้วเสร็จ โอเค